ครับ วันนี้ผัดเผ็ดไก่บ้านนะครับ น้ำกำลังเดือดนะครับ ไก่สุกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่มะเขือลงไปนะครับ ใส่มะเขือลงไปนะครับ มีมะเขือนะครับ วันนี้ครับ ใส่มะเขือ
มีสะตอด้วย
หอมมากเลยนะครับ ผัดเผ็ดไก่บ้านนะครับ น่ากินมากครับ แต่เราก็คนให้มะเขือเข้ากันก่อนนะครับ น่ากินมากครับ ใส่เม็ดสะตอด้วยนะครับ มีเม็ดสะตอด้วยนะครับ นะครับ ใส่เม็ดสะตอด้วยนะครับ เดี๋ยวเรารอให้มะเขือเราสุกสักหน่อยนะครับ เราก็จะใส่เป็นพวกพริกไทยอ่อนกับพริกนะครับ แล้วก็เป็นกระชายอ่อนสับ เอ้ย กระชายอ่อนซอยนะครับ ไม่ใช่สับครับ กระชายอ่อนซอยนะครับ แล้วก็จะเป็นกะเพราครับ นี่เป็นกะเพรานะครับ ก็ใส่เขาเรียกใบยี่หร่าเลยครับ ผักใบยี่หร่าครับ กินแล้วจะมีความร้อนมากครับ ใบยี่หร่านะครับ แซ่บครับ นะครับ แล้วก็จะใส่เป็นใบมะกรูด แล้วก็เป็นกระชายอ่อนซอยนะครับ แล้วก็จะมีพริกไทยอ่อนครับนะครับ พริกไทยอ่อนเราก็ใส่ไปด้วยนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ เพราะว่าไก่ที่เราผัดรวนเข้าไว้ครับ ใส่น้ำเข้าไว้นิดหน่อยครับ ก็สุกนะครับ แล้วก็จะใส่เป็นพวกผักลงไปทีหลังนะครับ ถ้าเราใส่ไปพร้อมกับไก่ ผักที่เราใส่ลงไปก็จะเปื่อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่เป็นใบยี่หร่าครับ เพื่อความเผ็ดร้อนนะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ครับ แล้วเราก็จะคนให้เข้ากันนะครับ นะครับ ใบยี่หร่าครับ เราก็จะใส่ใบยี่หร่ากับกะเพราด้วยนะครับ มีใบกะเพราด้วยนะครับ รสชาติจะบอกใครเลยครับ แซ่บแน่นอนครับ